เอาชี้ตาชี้ตาอธิษฐานหลวงพ่อปานเอานะขออนุญาตลงไปเวียทานทุกคนเลยนะ เออยืดขาไป ยืดขาไป ยืดขาไป ยืดขาไปเออเอายืดขึ้นไป ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเดี๋ยวจะได้ทุบได้เอาละ พี่เป็นอะไรพี่ผู้หญิงอ่ะ
แค่
ดัง
นักอู้แค่ตรงตามข้อนี่แค่เอวนี่แค่หัวนี่ซึ่งลุกไม่ได้ต้องหนังบีบตัวนี้
ฮะ อ่ะ แปล เรามีทุกลุกทุกภาคแปล
เออ ต้องหนังบีบด้วยตอนตา
เออเรามีทุกภาคเดี๋ยวแปล
อ่ะ คนใต้ใช่ไหมเขาแปลว่าอะไร
เออ
ว่าอะไรคนใต้เร็วเขาแปลว่าอะไรลูก
ฮะ
ปวดหลอนตัว
ปวดตรงนั่งบีบตลอดค่ะ อ่ะเร็ว
อืม
ทานสเลดเร็ว เร็ว
ปวดหัวแต่ร้าวลงขา
อืม อ้าวเดินดูพี่เดินดู เป็นยังไง เดินก้าวยาวเลยโล่งไหม
ลงได้เนี่ยเจ็ดสิบ
เออเจ็ดสิบก็ดีแล้ว
โล่งโล่งจะ
ไปทำให้พญานาคงูมด
เออ
เจ็ดสิบสิบได้เนี่ยลูก
ปลาไหลด้วยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดพญานาคงูมดปลาไหลเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดโล่งไหมตาพี่โล่งไหม
ช่วงนี้ครับ
ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่ตาเรา
แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วดีแล้ว
เจ็บที่หัวเข่าด้วยครับ
เออ เอาหัวเข่าเอา
ครับ
หัวเข่า โอ้ อ้าวเดินดูซิโล่งไหม เป็นไง
ดีแล้วครับ
เออดีแล้วโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลงหัวเข่าอ่ะ
แปดสิบแล้วแปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบไปเยอะแล้ว เอ้าให้รวยๆนะ
ออกมาแล้วเราดีเนาะไปจะตาย
รวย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  รวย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  รวยโชคดีทั้งคู่เลย จ้ะตรงนู้น